คุณพ่อหรือคุณตาคุณปู่ท่านใดนะครับคุณผู้ชมนะ ปวดท้องน้อยฉี่แบบกลางคืนฉี่เยอะมากหลายรอบมากกลางวันก็ฉี่กลางคืนก็ฉี่กินน้ำก็น้อยแล้วหรือฉี่มีกลิ่นนะครับคุณผู้ชมหรือ ฉี่ปวดแสบปวดร้อนฉี่กระปิดกระปอยอันนี้อย่าชะล่าใจนะคุณผู้ชมอาจจะบ่งบอกให้ถึงว่าเรามีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชมนะต่อมลูกหมากคืออะไรคือภาวะต่อมลูกหมากที่มีความขนาดใหญ่กว่าปกติหรือมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมจากการอักเสบตัวนี้นะครับคือไม่ว่าจะเป็นผลจากเขาเรียกว่าอะไรเด็กการอั้นปัสสาวะต่างๆนะครับคุณผู้ชมหรือผลจากการที่เรากินอะไรเข้าไปแล้วมันไม่ไหลโฟของเส้นเลือดทำให้เกิดการอักเสบนะครับคุณผู้ชมหรือการการอั้นปัสสาวะการไม่ปัสสาวะเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผลสำคัญมากๆเลยนะครับอยากให้สังเกตตัวเองเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมนะปัสสาวะบ่อยในเวลากลางวันและก็กลางคืนนะป้องกันปัสสาวะทันอากั้นอ่าเขาเรียกนะต้องปัสสาวะทันทีเหมือนมันกั้นไม่อยู่อะครับคุณผู้ชมนะปัสสาวะไม่พุ่งไหลช้านะครับปัสสาวะปวดแสบปวดร้อนตามท่อนะครับปัสสาวะนานนะครับปัสสาวะอ่อนๆคือเหมือนแบบกระปิดกระปอยอ่อนๆนะครับและสิ่งสำคัญเลยนะคนที่ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดนะครับคุณผู้ชมเป็นเลือดนะอันเนี้ย ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะเพราะว่าอาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะใครจะไปรู้เนาะปัสสาวะบ่อยตรงนี้นะครับคุณผู้ชมดูด้านหน้าจอตรงนี้นะถ้าปัสสาวะเราปกติเนี่ยมันจะไม่มีการบวมนะครับคุณผู้ชมนะแต่ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่ามันบวมไหมเราจะมีปัญหาเรื่องของปัสสาวะบ่อยนะครับอันนี้คือต้องสังเกตตัวเองนะปัสสาวะไม่พุ่งไหลช้าปัสสาวะนานหรืออ่อนๆนะครับหรือปัสสาวะเป็นเลือดนะครับนั่นคือการอักเสบมากๆแล้วเพราะว่าเกิดจากการที่ต่อมลูกหมากเรามันบวมขึ้นมันใหญ่ขึ้นมันก็เลยเกิดการอักเสบทำให้ปัสสาวะบ่อยมากยิ่งขึ้นปัสสาวะก็ไม่พุ่งปัสสาวะแบบนานๆปวดแสบปวดร้อนตัวนี้ต้องไปพบแพทย์นะครับแต่เรามีตัวป้องกันอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะถ้าเรามีสัญญาณเตือนตัวนี้หรือป้องกันสัญญาณสัญญาณเตือนเหล่านี้นะครับตัวของ M-max นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงร่างกายนะครับบำรุงท้องเรื่องของต่อมลูกหมากเองโดยตรงนะครับคุณผู้ชมนะเป็นการบำรุงต่อมลูกหมากเองโดยตรงนะครับคุณผู้ชมใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับต้องทานนะครับอยากแนะนำให้ทานจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ M-max เราขายดีมากๆเรารู้เลยว่าคุณพ่อเนี่ยนะครับที่มีปัญหาตรงนี้นะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะปัสสาวะบ่อยปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะอยากแนะนำให้ทานเลยนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะโปรโมชั่นเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมโปรโมชั่นพิเศษของ M-max วันนี้นะคะคุณผู้ชมนะจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูลนะครับคุณผู้ชมนะตัวนี้เอาไปทั้งหมดสองกล่องนะครับบวก astaxanthin ให้อีกหนึ่งกระปุกสามสิบ แคปซูลนะครับยังไม่หมดนะ Tel to Tell TV Shopping ให้ตัวของตลับวิตามินให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับคุณผู้ชมนะโทรมาก่อนได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ add ไลน์มาที่ แอท ไซน์ Tel to Tell ก่อนได้นะครับคุณผู้ชมนะปัญหาต่อมลูกหมากถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอมีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองกระปุกแถม ASTA ไอ้สองกล่องแถม astaxanthin ให้อีกหนึ่งกระปุกนะครับแถมฟรีตลับวิตามินให้อีกนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับทั้งหมดนี้เกือบ ห้าพัน บาทนะแต่ Tel to Tell TV Shopping จัดให้เลยนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ add ไลน์มาที่ at sign Tel to Tell นะ at sign Tel to Tell นะครับคุณผู้ชมนะอย่าชะล่าใจนะซื้อให้คุณพ่อนะครับหรือคุณตานะครับหรือลองสอบถามคนรอบข้างเราดูก่อนนะครับคุณผู้ชมนะอย่าชะล่าใจเป็นอันขาดเลยนะครับเพราะว่าถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเป็นต่อมลูกหมากอักเสบนี่คืออันตรายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้นะครับอันนี้คือผลเสี่ยงนะครับใครที่เป็น ต่อมลูกหมากอักเสบแล้วเนี่ยมันเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากคุณผู้ชมนะอ่ะผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมนะอย่าอั้นฉี่อย่าอั้นปัสสาวะคุณผู้ชมปวดปัสสาวะไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะต้องไปเลยนะครับ